สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JL BEW กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาทำคลิป go to บ้านเพื่อน EP ที่ สอง แล้วนะคะ ก็โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูของคนนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อช่องไว้ให้แล้วก็ ไอ ดี ไว้ที่ข้างล่างเลยนะคะ นี่เลยเราขอกด ไอ ดี แป๊บหนึ่งนะคะนะคะก็จะเป็น ไอ ดี ของเขานะคะนี่เลยนะ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เฮ้ย คือจะถามว่าสร้างเองหรือเปล่า คือถ้าสร้างเองนี่คือสวยมากๆเลยนะคะ คือแบบ โอ้สวยอะ่ะ คือถ้าไม่ได้สร้างเองก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใครอยากส่งบ้านที่สร้างเองมาก็ส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ ตรงนี้ก็มีน้องแมวนะคะ แล้วก็มีเป็นโซฟาที่เขาเพิ่มมาด้วยนะ คือดูหรูหรามีระดับมากเลยอะ่ะ คือแบบเราอะไม่เคยคิดที่จะทำบ้านสีเขียวเลยทุกคน <laughs> คือแบบบ้านสีเขียวอันนี้ออกมามันสวยมาก สวยจริงจังอะทุกคน ถ้าได้ยินเสียงนกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นแบบอมคล้ายๆกับนาฬิกานะคะ เขาทำสวยมากๆเลยนะ คือแบบเขามาประยุกต์อะมันสวยมาก แล้วก็ตรงนี้ก็มีเป็นผ้าม่านนะคะ แล้วเราก็ออกมาทำไม งงมาก โอเค ในห้องนอนก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ ก็เปลี่ยนแค่เตียงเนาะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงกันเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องส้วมนั่นเอง ห้องส้วมก็คือไม่มีอะไรนะคะ เขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรยกเว้นพื้นกับผนังเนาะ โอเค นั้นเดี๋ยวเราออกไปกันเลยดีกว่านะคะ โอเค ออกออกออกอ้าว แล้วเข้ามาทำไมอีก คือแบบอาจจะเล่นงงๆนิดนึง โอเค นั้นเข้าไปกันนะคะ ก็มีเตียงนะคะ สวยมาก พูดเลยสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยเนาะ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ เป็นรูปภาพต่างๆนะ สวยมาก เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะสอนทำหาแท็กอาร์ตสวยๆกันนะคะ นี่ก็มีเป็นพวกเชลฟ์ต่างๆ มีตู้ยงตู้เย็นนะคะ ตรงนี้ก็มีเป็นเปียโนด้วยนี่ มีเปียโนนะคะ เล่นได้ด้วยนะ นี่ตรงนี้ก็มีเป็นโซฟานะคะ ก็คือเขาไม่ได้เปลี่ยนโซฟาเนาะ ตรงนี้ก็มีเป็นแบบโมเดลที่แพงที่สุดในโลกอะไรอย่างนี้ เออ ตรงนี้ก็มีเป็นแบบโมเดลจักรยานนะคะ แต่ว่าเราเผลอกดเล่นนะ อ้าว บั๊ก ถึงตรงนี้เฉยเลยเราขอหาทางลงแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงได้แล้วนะคะ แล้วก็สำรวจหมดทั้งหมดแล้วนะคะ ซึ่งบ้านใต้หลังคาแบบข้างบนหลังคาก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าใครอยากส่งบ้านมาให้เรารีวิวก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูเบื้องหลังนะคะ การอมทำคลิปนะคะ ก็คือคลิป ความฝันที่เป็นจริงนั่นเองนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังของเรานะ นี่รอติดตามได้เลยนะคะ EP ที่สองนะ นี่ให้แอบดูให้แอบ spoil ไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เลยนะ โอเค รอติดตามกันได้นะคะ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ